สวัสดีครับวันนี้ก็เราก็มารีวิวทางด้านของ scooter นะฮะ scooter ไฟฟ้าตัวนี้ ยี่ห้อ HX นะฮะ นี่ครับตัว H ตัว X รุ่น x6 นะฮะ กำลังไฟอะไรพวกนี้ อย่าไปสนใจเลยก็ไปหาดูรีวิวที่เป็นตัวหนังสือได้เราเอารีวิวที่เป็นเนื้อๆเลยดีกว่านะฮะ เริ่มจากด้านล้อนะครับก็เป็นล้อขนาด 5.5 นิ้วนะฮะ 5 นิ้วครึ่งนั่นเอง นะฮะ ตัวนี้ทำจากเหล็กหล่อนะครับ นะก็ เดี๋ยวเรามาดูที่จอกันเลย ก็กดปุ่มนี้ค้างไว้นะครับเพื่อเปิดเครื่อง อันนี้เปิดแล้วนะแต่เพราะว่าเลนส์ในนี้มันดูกระพริบเดี๋ยวเปลี่ยนเลนส์ก่อนเอากระพริบเหมือนกันอีก เอา นี่แล้วกันจริงๆมันไม่กระพริบนะแต่ว่าไอ้ด้วยค่าของแสงมันก็เป็นอย่างนี้ เปิดมาก็จะเป็นอย่างนี้อันนี้ก็จะเป็นเวลาตั้งแต่เรานับเริ่มตั้งแต่เราเปิดเครื่องนะนับเริ่มนับทุกครั้งเริ่มนับศูนย์ใหม่เลยทุกครั้งเลย ถ้าเรากดเปลี่ยนโหมดก็คือตัวไหนว่าจะไม่ได้ <laughs> ตัวนี้เปลี่ยนโหมด ใช่ไหมไม่ใช่ ตัวบนปุ่มมันจะมีปุ่มอันนี้คือเปิดค้างไว้เปิดเครื่องมาเปิดขึ้นมาปุ๊บมันก็เป็นอย่างนี้ปุ่มบน เปลี่ยนโหมด อันนี้เป็นทริปก็คือ เราใช้มาเนี่ยกี่กิโลแล้วนะ ตัวนี้ คือทริปรวมทั้งหมดตั้งแต่ ใช้เลยอ่ะ ก็เนี่ยครับเพิ่งมีแค่นี้ 4.6 เองนะฮะ ตั้งแต่เริ่มเปิดเครื่องมานะมีเพิ่งวิ่งไปแค่นี้เอง 4.6 กิโลน้อยมาก เพิ่งได้มาครับผม แล้วก็ตามด้วย ตัวสุดท้ายนี่ก็คือวัดรอบนะครับ เป็นวัดรอบก็เดี๋ยว จะลองให้ดูจริงๆคือมันกดเลยไม่ได้นะมันต้องให้ล้อหมุนก่อนมันถึงจะไปได้เดี๋ยวผมลองให้ดูมือเดียวจะทำได้ป่ะ ปึ๊บ นะฮะ เนี่ยนี่คือวัดรอบนะเห็นเลขตัวล่างมันจะวิ่งตลอด ส่วนตัวบนนั้นคือ บอกว่ากี่กิโลแล้วนะฮะ ไมล์ว่ากี่กิโลเดี๋ยวดูใหม่ เดี๋ยวนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บไปแล้วนะอันนี้25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี้คือความเร็วสูงสุดของมันนะครับ รอบตอนนี้อยู่ที่871รอบ นี่คือมีวัดรอบด้วยโอ้โหพระเจ้า scooter ก็มีวัดรอบ ส่วนไอ้เลข2ตรงนี้นะครับ คือข้างบนนี้เป็น กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอันนี้ก็เป็นแบตปกติ เลข2นี่คือเกียร์นะมีทั้งหมดอ้าว มันมีทั้งหมด โทษที ระบบอ่านหน้าจอ มันมีทั้งหมดก็3เกียร์นะวิธีการเปลี่ยนเกียร์คือกดตรงนี้ครั้งหนึ่ง เลขเกียร์จะกระพริบแล้วกดเปลี่ยนเกียร์นี่เป็นเกียร์3กดอีกทีเป็นเกียร์1 2 3มีทั้งหมด3เกียร์ โอเคในส่วนของ สวิตช์ขวามือนะครับ แป๊บนะ ถ่ายคนเดียวมือเดียวแล้ว นี้มาดูในส่วนของซ้ายมือก็มีแต่ กับ ไฟหน้านะมีไฟหน้านะครับเดี๋ยวผมกดไฟหน้า ปั๊บน่า มันสว่างอยู่นะแต่นี้มันยังสว่างไงก็เลยเห็นว่าไม่ค่อยสว่างแต่จริงๆมันสว่างมาก สว่างตาแตก โอเค ปิดไฟ ปั๊บน่ะ แต่ ผมชอบเสียงแต่มันมากเลยเสียงมัน ไหนว่าไม่ดังเลย อ๋อมันต้องวิ่งครับ ต้องรถวิ่งถึงจะแต่มันถึงจะดัง เสียดายอดลองเสียงแต่เลย จริงๆมันต้องรถวิ่งนะมันแต่มันถึงจะดังได้ ผมลอง โอเคไม่เป็นไร ถ่ายมือเดียวครับเลย <laughs> นี่ยาก นี่เราก็มาดูทางด้านของอะไรอีกอ่ะ อ๋อตรงนี้คันเร่งคันเร่งมันคืออะไรก็กดตรงนี้ลงไปก็เป็นคันเร่งนะครับ ส่วนข้างซ้ายกดไปก็เป็นเบรก หมดแล้วในส่วนของ หน้าอันนี้ ตัวมันทำอะไรได้บ้าง ในส่วนของ มันมีลำโพงในตัวเลยครับเนี่ยเดี๋ยวผมลองให้ดู กดบลูทูธ แล้วทีนี้ผมจะใช้ ตับต่อบลูทูธนะครับตอนนี้มันต่อติดแล้ว เดี๋ยวผมลองเปิด จุ๊บนะครับ โอเค ผมลองเล่นเลย อันนี้เสียงจากลำโพงครับ <laughs> นี่ลำโพงอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงเปลี่ยนเป็นกล้องกัน สาเหตุที่ผมใช้การระบบการถ่ายหน้าจอเพราะอย่างนี้แหละ มีลำโพงตรงนี้ครับ โอ้โห พระเจ้า scooter ไฟฟ้ามีลำโพงบลูทูธอ่ะ โอ้ย ไงล่ะ พอในเรื่องของลำโพง ปิด ก็กดทีเดียวปิดเหมือนกัน แต่ดัง <laughs> เมื่อกี้ไม่ดัง โอเคกดแต่ดังแล้ว นั่นแน่ไงล่ะ เสียงแต่แม่งอย่างกับเบนซ์ <laughs> โอเคให้ดูอะไรอีก อ๋อเดี๋ยวผมต้องตั้งมือถือก่อน หรือระบบการพับ เอ๊ะแมวการเอาคุยเรื่องแบตก่อน แบตนะมันสามารถถอดออกได้เลยนะ กด ไงครับ เก๋ไก๋เลย จะมี scooter สักกี่ตัวที่ถอดแบตวิ่งได้อะ บางทีเราหนักเนาะส่วนใหญ่ scooter มันจะหนักที่แบตแหละ ถอดแบตออกก็วิ่งได้ด้วยหรือจะถอดแบตแยกออกไปชาร์จก็โอเค นะครับส่วนตัวแบตมันนี่ ข้อดีมันคือ มันเป็น ทางด้านของ USB ชาร์จมือถือได้ด้วยนะ อันนี้ช่องชาร์จมันอันนี้เป็น USB เอาไปต่อชาร์จมือถือได้ ส่วนอันนี้ปุ่มกดที่เป็นลำโพงครับ เปิดปิดบลูทูธ โอ้มันยอดเยี่ยมจริงๆเลย <laughs> คือผมก็เอาไว้ไป เวลาไปออกแคมป์แหละเผื่อออกไป ดูนกดูไม้อะไรก็ขี่ scooter ไปดูได้นะ มีลำโพงด้วยโอ้โหไม่ต้องไปซื้อ Marshall แล้ว ตัวนี้ตัวเดียวจบทั้งลำโพงทั้ง power bank ในตัวจบเลย โอเคคุยเรื่องแบตจบ วิธีการใส่ก็แค่นี้นะเสียบเข้าไปปุ๊บกดล็อกโอเคใส่เสร็จเรียบร้อยเอา เปิดกล้องก่อน <laughs> โอเคทีนี้ ผมจะมาพับ อ่ะ ตัวนี้มันพับเก็บได้ แต่มันไม่เก็บได้ธรรมดาเดี๋ยวผมให้ดู เก็บได้แบบนี้ เริ่มจากไหนก่อน เริ่มจากตรงนี้แล้วกันนะ นี่ พับแฮนด์ก่อนครับ พับแฮนด์มา ตรงนี้ปลดล็อกได้ด้วยนะครับนี่ไงล่ะ บางรุ่นในตรงนี้พับไม่ได้นะ นี่พับได้ นี่ปั๊บ ปึ๊บ มันลงไป พอกดไว้ติดเนี่ย เรายกเนี่ยมันพับได้เลยครับ เห็นไหม พับขาตั้งปึ๊บเก็บได้เลย เรียบร้อย ไงล่ะ สูงแค่ประมาณ 60% นั่นเนี่ย เก็บในอะไรได้เลยนะมันเป็น scooter ที่ เก็บแล้วเล็กได้จริงๆนะ ที่สำคัญนะครับ มันมีกระเป๋าของมันด้วย นะครับ นี่คือกระเป๋ามันนะครับ ใส่กระเป๋าไปจุ๊บ จบเลย ปึ๊บ นะฮะ เดี๋ยวผมใส่ให้ดู โอ้ยเลอะหมดแต่ช่างมันเดี๋ยวก็ไปล้าง ปุ๊บ ปึ๊บ นี่ครับ แล้วก็กดปิด ปึ๊บ ปึ๊บ ล็อก ปึ๊บ โอเคเรียบร้อย สะพายหลัง ได้ โอเค นะฮะ โอเคเลย แต่ข้อเสียข้อเดียวของไอ้สกูตเตอร์ตัวนี้นะฮะมันก็คือ มันจะหนัก โอ้ยกล้องหลุดอีกแล้ว มันจะหนักกว่าสกูตเตอร์ จริงๆมันก็ไม่หนักอะเพราะตัวสกูตเตอร์ตัวไปมันก็ ตก อย่างของมี่มันก็ประมาณ14โลตัวนี้แค่10โลเอง นะ ถ้างั้น ไม่ใช่เรื่องของความหนักนะเพราะสกูตเตอร์ไฟฟ้ามันก็ น้ำหนักประมาณนี้โอเคเดี๋ยวผมเปิดใหม่ อ้าวเปิดไงวะ เดี๋ยวนะ อ๋อ กดล็อกตรงนี้ ปึ๊บโอเค ปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวผมคุยเรื่องของมี่สกูตเตอร์ของมี่ เสี่ยมี่ อยู่ที่ประมาณ18โล ตัวนี้10โลเองนะครับ พับแล้วเล็กมากคือผมชอบตรงนี้แหละ แต่ข้อเสียมันคือมัน ล้อมันเป็นยางตัน แต่ยางตันของมันก็ลุยเนี่ยลุยทางแบบนี้ได้นะ ทางลูกรังทางหญ้าทางอะไรลุยได้ แต่มันจะแพ้ทางที่แบบเป็นทางเรียบๆทางเรียบๆเลยนะแล้วมาเจออะไรที่เป็นเนินสะดุดสักประมาณสูงประมาณสัก2นิ้วเนี่ย มันจะไปไม่ได้ เราต้องยกหน้าช่วย แต่ถ้าเกิดเป็นล้อยาง หรือพวกแบบที่มีโช้คสูงๆอย่างนั้นนะมันจะผ่านเนี่ยอันเนี้ย มันมีแต่โช้คหน้าและโช้คหน้าระยะยุบแค่นิดเดียวโช้คหลังไม่มี ดูโช้คหน้าระยะยุบแค่นี้ <laughs> มีระยะยุบนิดเดียว โอเคเดี๋ยวผมลองไป ขี่เล่นให้ดูนะครับสำหรับทางดินแบบนี้ โอเค มาดูกัน ชอบเสียงแตรจริง โอเคนะครับกับ scooter ตัวนี้นะฮะ HX รุ่น x6 นะครับ ชอบตรงนี้มันพับได้เล็กนะฮะ ส่วนระยะการใช้งานจะโอ้ผมเมื่อกี้ผมลืมบอกไปตัวหนึ่ง ไอโหมดนี้ อันนี้คือทิปนะฮะทิปเล็กทิปอันนี้คือระยะรวมทั้งหมด ตัวนี้ ตัวนี้ผมลืมบอกไป คือตัวเนี้ย มันจะบอกว่าแบตเท่านี้วิ่งได้อีกกี่กิโลนะครับ 26.4 นะครับแต่มันก็ไม่เชิงว่าจะเป๊ะตลอดนะคือเราวิ่งเราใช้ เกียร์สูงๆความเร็วสูงๆไอ้เลขนี้ก็จะ ลงเร็ว ก็เหมือนกับหลักการมอเตอร์ทั่วไปครับแต่ก็ยังดีนะมีบอกว่าเอ้ย วิ่งได้อีกกี่กิโลนะ แต่ถ้าเกิดอยากได้ ตามกิโลนี้ล้วนๆเราก็วิ่งเกียร์หนึ่ง รับรองว่าได้แน่นอน โอเค น่าจะหมดทั้งมวลของ scooter ตัวนี้นะน่าจะเป็น รีวิวที่ทำยาวมากๆโอ้ยเหนื่อย ร้อนด้วยครับช่วงนี้ โอเคครับ สวัสดี